สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Pixel Tower Defense นะครับ เป็นเกมที่กำลังมีกระแสตอนนี้นะฮะ หลายๆช่องในไทยก็เริ่มทำกันแล้วนะทุกคน เป็นเกมแนว Tower Defense อีกเกมหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะ ซึ่งผมก็ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ภายในดีกว่านะทุกคน ก็วันนี้ผมจะเล่นไหนดีนะ เอาเป็นนี้แล้วกัน หมู่บ้านนะ Hidden นะฮะผม โอเคไปดูกันดีกว่า มันจะ drop มันจะ drop เป็นไม้กับทองคำนะทุกคน ไปเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเอาเป็นนี้แล้วกัน ขนาดกลางนะฮะ นี่ เป็นระดับขนาดกลาง มา ขนาดกลางหรือ medium นั่นเอง <laughs> เอาเป็นตัวนี้ลงก่อนเลย นี่กุ๊กไก่ออกมา คูณสองไปเลยทุกคน โอ้ นี่ฮะ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างไหม ผมว่าใช้ได้นะ smooth ดีเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ที่ smooth ใช้ได้เลย โจมตีไป มีตัวหลุดอ่ะ วางตรงนี้ก่อนเลย เอ้ย ผมว่าผมไม่สนตัวหลุดดีกว่า ผมว่าผมอันนี้ดีกว่า มาวางตรงนี้เลย ป้องกันไว้ตั้งแต่หน้าหน้า ตั้งแต่หน้าหน้าเนิ่นๆเลย don't don't care ตัวหลุดนะฮะ แล้วก็นี่วางตัวนี้ไป โอ้มอันนี้เป็นตัว Full แอล อี เลยเนี่ย โกงอยู่โกงอยู่ เอฟเฟกต์อลังการกว่าตัวมี epic อีกอะ <laughs> ตัวละครคือแบบแตกต่างกันมากนะ เอฟเฟกต์นี่ โอเค โจมตีไป ก็มี สามสิบ wave นะฮะ ชิวๆอยู่แล้ว โอเอฟเฟกต์แบบสวยงามมากนะฮะ เป็นเอฟเฟกต์แบบพิกเซลพิกเซลนะ ผมว่าคุมธีมได้ดีนะฮะ โอ้เอฟเฟกต์อลังการกระจงกระจายกระชอนโอเควางได้กี่ตัววะเนี่ยไอตัวระเบิดเนี่ย ผมชอบที่มันเป็น Full แอล อี นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ Full แอล อี มันเป็น แอล อี นะฮะ โจมตีมันเป็นแบบ แอล อี มันโกงมาก ไม่ใช่แบบฮิตเดียวนะฮะ เอาไว้จัดการพวกกับตัวกิกกี้ได้ วางได้กี่ตัว วางได้ห้าตัวแล้วเนี่ย วางได้ห้าตัวนะฮะ โอเค ห้าตัว ห้าตัว เอ้ย น่าจะวางได้เพิ่มเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เงินไม่พอไง โจมตีไป ยาวๆกันไปวัยรุ่น โอเค ได้เงินเพิ่มอีกแล้ว โอเค วางได้ห้าตัวนะฮะ เอฟเฟกต์ดูสีสวยงามไหมทุกคน ตุ้มตามตุ้มตาม เดี๋ยวเราลองมาอัพตัวนี้บ้างดีกว่า ใช้เงินหกร้อยยี่สิบห้านะฮะ ตัวนี้ผมมีความเร็วความเร็วเพิ่มอีกด้วยนะ เป็น buff นะฮะ ตีเร็วขึ้น นี่ อัปเกรดไปแล้วก็เป็น damage ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วทุกคน เป็นตัวตัว damage ของเรานะ เป็น carry ของเรานะฮะ ตัวแบบ damage รุนแรงของเรา อุ้ยตอนนี้บ้านจะพังแล้วเนี่ย บ้านเลือดเท่าไหร่บ้านเลือดพันสอง โอเค ตัวใช้หกร้อยอีกหกร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ยังมีตัวหลุดอยู่บ้างนะฮะ แต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะหลุดแล้วล่ะ เพราะว่าเนื่องจากผมวางตัวละครไว้เยอะมากแล้ว อัปเกรดเยอะมากนะฮะ ส่วนในตัวอาอันหน้าสุดเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่ามันหน้าตาเป็นไงนะ มันจะโหดหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ ตอนนี้อัพตัวพวกนี้ไปก่อน โหระเบิด อลังการงานสร้างจัดระเบิด Full แอล อี <laughs> ติดคำว่า Full แอล อี ตลอดเลยอะ auto skip ข้ามขึ้นแล้วเอ้ย นี่มัน iron zombie ซอมบี้เกาะเหล็กนี่นะ เหมือนใน Minecraft เลย <laughs> ผมว่าน่าจะได้ inspire มาจาก Minecraft นะ ผมว่าน่าจะ copy มาเลยแหละ ไม่ใช่ <laughs> inspire หรอก เพราะว่าถ้าเกิดนึกถึงพิกเซลก็ต้องนึกถึงเกม Minecraft เป็นอันดับแรกเลยเนาะ เพราะมันพิกเซลพิกเซลอะเนาะ โอเคโจมตีไป อัปเกรดอีกขั้นที่สามนะเนี่ย เป็น ราคาแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ผมว่าคุ้มอยู่นะ อัปเกรดดีไหมวะ อัปเกรดแหละ เอ้ยหรือว่าอัปเกรดตัว Full แอล อี ดีไหม เออผมว่าเอา Full แอล อี ดีกว่า ผมรู้สึกว่าไอตัวนี้มันจะโหดมากนะ ถ้าเกิดเราอัปเกรดเยอะ โอ้ย ตุ้ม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  ระเบิดโหดจัด นี่ไงมีเลเวลบอกนะฮะถ้าเกิดเราเอาไปเลเวลเท่าไหร่แล้วนะฮะ อย่างเฟี้ยว มา อัพพี่ระเบิดต่อ เจ็ดร้อยโอเค ต่อไปเป็นเก้าร้อยนะฮะ ตัวเริ่มหลุดแล้วอะตอนนี้ตัวเริ่มหลุดแล้ว เราต้องอัปเกรดเพิ่ม เก้าร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวอัพเพิ่มเท่านั้นทันที ระเบิดแบบตุ้มตุ้มบึ้มบึ้มเลย อ่า มา มามามาจะเก้าร้อยแล้วทุกคนจะเก้าร้อยแล้ว ตัวก็เริ่มหลุดเยอะแล้วตอนนี้ อัพพี่ระเบิดนะฮะ เก้าร้อยเพิ่ม damage อีก ลดความเร็วโจมตีอีก เอ้ย เพิ่มความเร็วโจมตีอีกนะฮะ รีบๆฆ่าสิรีบๆฆ่า monster เริ่มเลือดเยอะละตอนนี้ โอเค พี่ระเบิดเรา ตอนนี้แบบกระจงกระจายหมดฮะ โอเค เราไปเดี๋ยวอัพ carry ต่อบ้างนะฮะ เพราะว่าเนื่องจาก ระเบิดเรา damage ไม่ค่อยนี้ละ ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่แล้ว โหดูดิฮะ เคลียร์ monster ได้ไวอยู่นะฮะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ จะอัพตัวใหม่ได้แล้ว Thunder Thunder จะอัพได้แล้ว ตัวเทพเจ้าสายฟ้าอัปเกรด มารัวขึ้นรัวขึ้น นี่ฮะ อย่างกับยิงปืนเลยดิ โอ้ยระเบิดระเบิด แสงสวยนะ map นี้แสงสวยนะฮะ ความรู้สึกผมผมเหมือนผมเล่น Hytale เลยอะ <laughs> Hytale ของ Minecraft นะ เอ้ยของ Hypixel เออ ยังไม่เปิดสักทีเลย Hytale เราเป็นชาติแล้วเนี่ย โจมตีไป ตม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  โอเค อีกหนึ่งพันเราก็จะอัพเป็น อ่าได้แล้วอ่า ต่อไปขั้นสุดท้ายนะ ขั้น ultimate นะฮะ ก็พันสี่นะทุกคน จะเปลี่ยน skill นะฮะ แล้วจะมีความสามารถใหม่ๆออกมานะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าความสามารถของตัวนี้คืออะไรอะดิ มีใครรู้บ้างช่วยบอกผมหน่อยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไรไอตัวไอตัวนี้ โอ้ยโคตรรัวทุกคน จิ้ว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 อย่างกับปืนเลียวกันอะ รัวจัด เร็วกันจะชาร์จ ตอนนี้ยี่สิบสอง wave แล้วทุกคน อ่าโจมตีไป ไอ้ระเบิดไฟนี่ก็แทบมองไม่เห็นอะไรเลยอะไรเลยนะ โอเค จะอัปเกรดได้แล้ว โอเค ผมอัปเกรดขั้นสูงสุดไปแล้วทุกคน เป็นไง เป็นสายฟ้าลงมาจากฟากนภานะฮะ โอ้โห อลังการงานสร้าง ขั้นสูงสุดนะฮะ นี่ฮะ เสกสายฟ้าผ่าหัว <laughs> เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์โคตรแบบโคตรอลังการงานสร้างนะฮะ ที่มันอลังการเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ซ้ำๆอะนะ มันก็เลยดูอลังการนะฮะ ถ้าเกิดเอฟเฟกต์มันไม่ซ้ำมันก็จะอลังการน้อยกว่านี้ แต่นี่เหมือนแบบมันรัวๆรัวๆเลยฮะ มันเหมือนเกมนึงนะเหมือนวันพีซไอเกมวันพีซอีกเกมหนึ่งอะ Fruit Tower Defense อะไรทุกอย่างเนี่ยที่ที่มันที่มันแบบเคยดังอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปเขากลีบเมฆอะนั่นแหละ skill มันซ้ำๆซ้ำๆอย่างนั้นอะมันก็เลยดูแบบดูเทพดูโหดอลังการ โอเค เดี๋ยวอัพตัวนี้เพิ่มด้วยอีกดีกว่า ตัวนี้ก็ต้องการความ damage เพิ่มขึ้นนะฮะ โอ้ย โอเค ยี่สิบหก wave แล้วยี่สิบหก wave แล้ว เตรียมตัวเจอบอสนะฮะ เตรียมตัวเจอบอสไลท์การ์ดได้เลย อัปเกรด ไลท์การ์ด โอเค ตูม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  ไลเมฮักเท สายฟ้าผ่าสวรรค์ บรรลัยกันทำลายล้าง อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะชนะแล้ว เมื่อไหร่จะอัปเกรดนี้ได้เนี่ย โอ้โห ใกล้ wave สุดท้ายแล้วทุกคน มาดูกันนะ final wave เป็นยังไง last time last time โอ้ตาหนึ่งนี่ประมาณแปดนาทีเลยเนี่ยนานนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่สั้นๆนะเนี่ยทุกคน ไอเสียงปืนจิ้ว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 มันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ บางที มาแล้วมาแล้วมาแล้ว wave สุดท้าย มามาดูกันว่าเราจะต้านไหวไหม ผมว่าไหวอะผมว่าสบาย เอาตรงผมว่าสบายมากเลย wave สุดท้ายเนี่ย เพราะว่าตัวละครอัพโหดแล้วไง แต่ไม่มีตัวฟาร์มเงินอะเศร้าอะ ถ้าได้ตัวฟาร์มเงินคงจะดีอะเนี่ย นี่ไงได้ไม้ได้ไม้รัวๆเลย พวกไม้เนี่ยไปอัปเกรดตัวละครได้เป็น Evo นะฮะ เป็นระดับ Evo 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 ตูมชนะครับวัยรุ่น โอเคกับล็อบบี้กันเลย ประมาณนี้นะเกมนะทุกคน ทุกคนคิดว่าสนุกไหมสำหรับผมก็พอได้นะ ก็ถือว่าเป็นเกม Tower Defense อีกเกมหนึ่งที่ดีเลยนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์นะ ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบายจ้า